วันนี้แม่ขันงอแงครับ วันนี้ขออิสระสักวันนะครับ ควาญจ่อยอย่ามายุ่งกับฉันนะ ขอฉันอิสระสักวันดิ นี่ นี่ไง นี่ไง ขึ้น วับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับผม มงคล ทักทายแม่ๆ หน่อย ว้าว พ่อรูปหล่อ มีทักทายคุณพ่อคุณแม่ด้วย เสียงหล่อมาก หวานเจี๊ยบ ฉ่ำหัวใจไปถึงบ้านคุณแม่เลย ขอเสียงอีกครั้งหนึ่งดิ โอ้โห ยาวเลยนะครับ ครับ วันนี้แม่ขันก็ออกมากินน้ำคนเดียวนะครับ หนีลูกชายมากินน้ำคนเดียวเหมือนเดิมนะฮะ มาถึงบ้านพี่ดาวก็ไม่เห็นพี่ดาวนะครับ พี่ดาวไปโรงพยาบาล หายเจ็บหายป่วยไวๆ เด้อพี่ดาวเด้อ เห็นแต่บ้านว่างเปล่านะครับ แม่ขันของเราก็มาหาเพื่อน เพื่อนก็ไม่อยู่นะครับ ก็คงจะได้ไปลงน้ำคนเดียวนะครับผม อาบน้ำกินน้ำคนเดียว ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปอาบน้ำกินน้ำนะครับ ตรงที่เราเคยไปนะครับผม ครับ นี่ก็มาถึงท่าน้ำของเราแล้วนะครับผม โอ้โห บรรยากาศตอนค่ำๆ นะครับผม ก็สวยงามมากๆ เลยนะครับ นี่ นานวันหลายวันแล้วนะฮะ ที่เราไม่ได้มาเจอกันตรงนี้นะครับ เราไม่ได้มานะครับ ดูแม่ขันก็รีบเดินนะครับ นึกว่าจะมีเพื่อนๆ มาเล่นน้ำด้วยกันนะครับ แต่วันนี้ก็ไม่มีเพื่อนๆ นะครับ มาลงเชือกเดียวเลยนะครับ เพื่อนๆ หายไปไหนหมดเนาะ ลูกชายก็ไม่ได้มาด้วยกัน วันนี้แม่ขันคงจะเหงาน่าดูเลยนะครับ ลงเล่นน้ำ ลงเล่นน้ำเชือกเดียวนี่คงจะเหงาน่าดูเลย เราไปรอดูตอนที่ลงอาบน้ำแล้วกันนะครับผม นี่ ก็เช็คกลิ่นมาตลอดเลยนะครับ เช็คกลิ่นตามทางมาตลอด นึกว่ามีเพื่อนๆ นะครับ นี่ครับ ใช้งวงสูดดมกลิ่นของเพื่อนๆ นะฮะ ตามทางมาเรื่อยๆ นะฮะ นี่ครับ วันนี้นะครับให้ควาญจ่อยเอามาลงน้ำนะครับ เพราะว่าควาญลิงกับควาญทิว ก็ช่วยกันเก็บหลักที่บ้านนะครับ เอาเป็นไงแม่คุณ เจอโคลน ข้ามโคลนเลยนะ โอ้โห ไม่อยากเล่นโคลนหรือเปล่า ครับ บรรยากาศรอบๆ นะครับ บรรยากาศท่าน้ำของแม่ขันนะครับ วันนี้ นี่ครับ เช็คกลิ่นครับ เช็คกลิ่นเพื่อนๆ นะฮะ รู้นะครับว่ามีเชือกใดอยู่ที่นี่บ้าง แม่ขันนี่เช็คกลิ่นได้นะครับ รู้ได้เลยว่ามีเชือกใดนะครับ ที่อยู่ที่นี่ ที่มาลงกินน้ำอาบน้ำที่นี่นะ แม่ขันรู้เลยนะฮะ โอ้โห ท่าน้ำที่ลงประจำนะครับผม ควาญจอยปล่อยเลย ลอยเข้าฝั่งเลย ปล่อยให้เล่นผู้เดียวเบิ่ง
ให้ผมลอยเข้าฝั่งเลยสิ
แม่น ปล่อยเลย ปล่อยเขาเล่นคนเดียวดูสิครับ เขาจะมีอาการยังไงบ้าง ตอนนี้ก็แช่น้ำก่อนนะฮะ เพื่อความสบายตัวสบายใจนะฮะ แช่น้ำก็ไม่ครื้นเครงนะครับ แต่อย่างใดนะฮะ ก็ลอยไปกินน้ำก่อนนะครับ จะกินหรือเปล่าเนาะ จะไปไหนเนาะ แม่ขันเนาะ ยังไม่อร่อยครับ เลือก เลือก เลือกอยู่นะครับ เลือกอยู่ อ้าว ตรงนี้ ตรงนี้อร่อยครับ นี่ ตอนนี้แช่ให้เย็นๆ ก่อนนะครับ ยังไม่เล่นนะฮะ เอาละ เอาแล้วครับ อีกสักพักหนึ่งนะฮะ โอ้ กินน้ำอยู่นะครับ อีกสักพักหนึ่งก็คงจะบันเทิงกันน่าดูนะครับ เริ่มแล้วครับ เบิ่ม สบายตัว สบายใจ สบายกาย แม่ขันอาบน้ำคนเดียวแบบชิวๆ เลยนะครับผมนี่ ถึงไม่มีลูกชายมาด้วย ฉันก็สนุกคนเดียวได้ นี่ไง นี่ <laughs> ไม่มีเพื่อนด้วยเนี่ย เล่นคนเดียวก็ได้ นี่ แม่ขันบอกว่ารุ่นใหญ่ใจสปอร์ตอยู่แล้ว <laughs> โอ้โห สนุกครับ ปล่อยฟรีสไตล์ครับวันนี้ ปล่อยฟรีสไตล์ แม่ขันน่าจะชอบนะครับ วันนี้รันควานไม่ต้องขึ้นคอนะ ปล่อยให้เล่นตามสบายเลยนะ โอ้โห โอ้โห ว้าว นี่ สนุก สนุกคนเดียวก็ได้ <laughs> นี่ ใครอยากสนุกก็มาสนุกกับแม่ขันเด้อ นี่แม่ขันบอก เล่นรอหนุ่มๆ ก่อนนะ <laughs> หนุ่มๆ หายไปไหนหมดเนี่ย แม่ขันบอกว่าหนุ่มๆ หายไปไหนหมดนะครับ เล่นน้ำรอหนุ่มๆ มาอาบน้ำดีกว่าเนาะ นี่ นี่ อาบคนเดียวได้ ไม่ต้องยุ่ง แน่ พ่อควานไม่ต้องยุ่ง แม่ขันอาบคนเดียวได้นะ นี่ โอ้โห ความสุขของนางนะครับผมนี่ โอ้โห ดูคลื่นน้ำนะครับผม ควานจ่อยระวังเด้อ ตายดึงน้ำเด้อ คลื่นน้ำซัดกระหน่ำลงไปเด้ <laughs> คลื่นแม่ขันนี่แรงมากนะครับ เอาไปไหนเนาะ ไปไหนเนาะ ไปไหนเนาะ ดูเขาจะไปไหนครับผม เมื่อเราปล่อยให้เขาเล่นแบบฟรีสไตล์ แม่ขันเดินเลาะนะฮะ อ๋อ เลาะไปหาของกิน แหม เลาะหาของกินนะครับ จะกินหรือเปล่า กินไหมแม่ขันกินไหม ดูอย่างชั่งใจตัวเองดูนะ เล่นโคลนนะครับ ไปสปาโคลน <laughs> ไปสปาโคลนนะครับ โอ้โห วันนี้ขอปะแป้งหน่อยนะฮะ นานแล้วไม่ได้ปะแป้ง นี่ไปสปาโคลนขัดเนื้อขัดตัวครับ ทำให้ผิวชุ่มชื้น ก็นางรักสวยรักงามนะครับ วันนี้แอบมาเล่นน้ำ แอบมาสปาโคลนคนเดียวเลย โอ้โห โอ้โห นี่ เอา ว่าไงล่ะควาญจ่อย เอาลงน้ำไหม ต้องเอาลงอาบอีกครั้งเนาะ เดี๋ยวควาญจ่อยต้องไปเอาลงอาบอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี่ เอาลงน้ำ เอาจะให้ควาญจ่อยเอาลงน้ำหรือเปล่าวันนี้ เอาไม่ยอมให้ควาญจ่อยขึ้นนะครับ <laughs> แม่ขันไม่ยอมให้ควาญจ่อยขึ้นแล้วนะฮะ ไอ้ยา น่ารักมาก ไม่ยอมให้ควาญจ่อยขึ้นครับผม วันนี้แม่ขันไม่ชอบควาญจ่อยนะครับ วันนี้ขอฟรีสไตล์อาบคนเดียวนะครับ นี่ เอา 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 เอาหางตีด้วยนะครับ วันนี้เอาหางตีด้วย เอาหางตีแม่ขันด้วย เอา วันนี้ควาญจ่อยจะเอาลงไปอาบน้ำอีกรอบสองได้หรือเปล่า วันนี้แม่ขันงอแงครับ วันนี้ขออิสระสักวันนะครับ ควาญจ่อยอย่ามายุ่งกับฉันนะ ขอฉันอิสระสักวันดิ นี่ เนี่ย ดูก็ดูอะ ดูอะ ดูอะ ไม่ยอมให้ควาญจ่อยขึ้นนะครับ นี่ เอาทำยังไงเนาะ ควาญจ่อยจะได้ขึ้นเนาะวันนี้เนาะ เอาดูครับผม ควาญจ่อยจะหาวิธีขึ้นแบบไหนนะครับ เอา ขึ้นเอา ขึ้นเอา เอา <laughs> ไม่ยอมให้ควาญจ่อยขึ้นแล้วนะครับ <laughs> เอา จะขึ้นได้ไหม ไอ้ นี่ไง นี่ไง ขึ้น วับ <laughs> เอาควาญจ่อยลงแล้วนะครับ เอาควาญจ่อยลงแล้ว เย้ <laughs> เอาควาญจ่อยลงได้ดีใจเลยนะแม่ขันนี่ อ้าว ยอมให้ขึ้นแล้วนะครับผม ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องแม่ขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับผม อย่าลืมเด้อ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนในคลิปของเรา เวลามีคลิปใหม่ๆออกมา จะได้ไม่พลาดกันนะครับ รอชมคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แม่ขัน บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายเร็ว โอ้ เย้